สวัสดีค่ะ นี่คือการนะคะ การชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
ชื่อรัติการ
ชื่อรัติการ การทำงานทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วอะ
หนึ่งปีแล้วค่ะ
ประมาณหนึ่งปีเนาะเผอิญการเขากำลังจะตัดทำไส้เทียนพอดีเลยค่ะเลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดู อาการตัดเลยนะคะ อันนี้คือม้วนไส้เทียนนะคะ มันจะมาเป็นม้วนๆแบบนี้นะคะอ่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงมาสักเมตรหนึ่งอะค่ะ จะได้ไม่หยดย้อยมากเวลาทำอาการกัดเลยประมาณเมตรหนึ่งตัดไม่กัด <laughs> อ่าแต่พอได้ไส้เทียนมาแล้วจากม้วนก็เอาไปจุ่มที่น้ำเทียนที่ละลายแล้ว อันนี้คือน้ำเทียนที่ละลายแล้วนะคะ เราต้องละลายน้ำเทียนให้ให้อย่างนี้ก่อนนะคะ ถึงจะทำไส้เทียนได้ โอเค จุ่มไปอย่างนั้นแหละ ระวังมือนะคะ เพราะน้ำเทียนมันร้อน อืมแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ มันก็จะชุบน้ำเทียนไว้อย่างนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาแขวนไว้ที่ราวนะคะ ราวคล้ายๆราวตากเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันแขวนไว้ห้อยไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้สักประมาณ สองสาม นาทีค่ะ มันก็จะแข็งสนิทนะคะ แล้วก็เอามาตัดได้อย่างนั้นนะคะเอาละการเอาอันที่แข็งแล้วมาเลย มาตัดให้คนดูดู โอเค เห็นอันที่แข็งแล้วไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะไม่ตกมันแข็งอ่ะอย่างเงี้ยละค่ะ ใช้ได้ดีเลยแหละ อาการตัดเลยนะคะ อืม อย่างนั้นนะคะ เอากรรไกรตัดความยาวสักประมาณสามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซนนะคะ ถ้าดอกประมาณเจ็ดเซนอะนะคะ แล้วแต่การใช้งานนะคะ ตัดอันสั้นหรืออันยาวก็ได้ อย่างนั้นนะคะ โอเค ทำอย่างนี้เราก็จะได้ไส้เทียนไว้ใช้ อันนี้เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ หมดแล้วค่อยทำใหม่ก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเอาละพอละการลองหยิบไส้เทียนให้ผู้ชมดูสิ อ่า อ่า อย่างนั้นนะคะ อันนี้เราก็จะได้ไส้เทียนที่ค่อนข้างแข็งพอสมควรเอาไว้จิ้มดอกไม้ได้นะคะ โอเค อย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวการต้องทำทำไส้เทียนเยอะเลยวันนี้เดี๋ยวไม่เสร็จ บ๊ายบาย สวัสดี <laughs>